คุณเคยสงสัยหรือไม่ ว่าทำไม หญิงม่ายจากตะวันออกกลางที่ร่ำรวยมหาศาล ถึงตัดสินใจแต่งงานกับชายไทยธรรมดาคนหนึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องของความรักที่หวานชื่น แต่คือความลับดำมืดที่พาเขาเข้าสู่วิหารโบราณ และตำนานสายเลือดที่ถูกลืม เบื้องหลังสมบัติพันล้านดอลลาร์ มีเงาของพลังบางอย่างซ่อนอยู่ พลังที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง คุณพร้อมหรือยัง ที่จะก้าวเข้าสู่ความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย กดติดตามและอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะเรื่องนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลทำไมหญิงม่ายจากตะวันออกกลางที่มีทรัพย์สิน แปดสิบ พันล้านดอลลาร์ถึงแต่งงานกับชายไทย ค่ำคืนหนึ่งในโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา แขกผู้ทรงอิทธิพลจากหลายประเทศมารวมตัว เสียงพูดคุยประสานกับเสียงดนตรีบรรเลงช้าๆ แต่สายตาทุกคู่กลับจับจ้องไปยังหญิงม่ายผู้หนึ่ง เธอสวมชุดกำมะหยี่สีดำ ใบหน้าคมสง่าแฝงแววเศร้าลึก ไม่มีใครคิดว่า เบื้องหลังรอยยิ้มบางๆนั้น คือเจ้าของทรัพย์สินมหาศาลกว่า แปดสิบ พันล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง ไม่ใช่ความร่ำรวย แต่คือข่าวลือที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว ว่าเธอกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับชายไทยธรรมดาคนหนึ่ง ชายผู้นั้นนั่งเงียบที่มุมห้อง ไม่มีเครื่องประดับราคาแพง ไม่มีบอดี้การ์ดคอยคุ้มกัน มีเพียงแววตาที่มั่นคงจับจ้องไปยังหญิงม่ายราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ผู้คนเริ่มซุบซิบ บางคนบอกว่ามันคือเรื่องหลอกลวง บางคนเชื่อว่าเป็นการวางแผนลึกลับ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามตรงๆ จนกระทั่งไฟในห้องจัดเลี้ยงกระพริบวูบหนึ่ง เสียงดนตรีเงียบกริบ และประตูบานใหญ่เปิดออกช้าๆ ชายร่างสูงในชุดสูทสีเทาปรากฏตัว หญิงม่ายหันไปมอง สีหน้าของเธอเปลี่ยนทันทีจากสงบเป็นตื่นตระหนก มือที่สวมแหวนเพชรเริ่มสั่น ราวกับเธอเห็นใครบางคนที่ไม่ควรกลับมา เสียงหายใจในห้องหนักอึ้ง ไม่มีใครเข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่ดวงตาของชายแปลกหน้าคู่นั้น สะท้อนเงาที่ทำให้บรรยากาศทั้งห้องเย็นยะเยือก และทันใดนั้นเอง หญิงม่ายเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนตัวชาวาบ ฉันคิดว่าคุณตายไปแล้ว ต่อจากเรื่องเดิม บรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงเงียบกริบ ทุกสายตาหันไปยังชายในชุดสูทสีเทา เขาไม่ได้ตอบคำพูดของหญิงม่ายทันที เพียงแค่ยิ้มบางๆก่อนก้าวช้าๆเข้าใกล้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อน หัวใจของแขกหลายคนเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบวาบอีกครั้ง คล้ายมีบางสิ่งไม่ปกติในสถานที่แห่งนี้ ชายไทยผู้ที่เป็นข่าวลือเรื่องแต่งงาน ลุกขึ้นยืน เขายืนกั้นกลางระหว่างหญิงม่ายกับชายแปลกหน้า แววตาคมนิ่งแต่เต็มไปด้วยความกังวล คุณมาที่นี่ทำไม เสียงชายไทยเอ่ย แม้จะเบาแต่ก็ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน ชายในสูทหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชา เพราะเธอ เขาหันไปมองหญิงม่าย ยังไม่คืนสิ่งที่เป็นของฉัน หญิงม่ายสะดุ้งเฮือก เธอเอามือกุมแหวนเพชรไว้แน่น ประกายแหวนสะท้อนกับไฟในห้อง เหมือนซ่อนความลับบางอย่างที่ไม่อาจบอกใครได้ ผู้คนเริ่มกระซิบเสียงดังขึ้น บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย บางคนรีบถอยออกห่างจากเหตุการณ์ตรงหน้า หญิงม่ายก้มหน้าน้ำตาคลอ ฉัน ฉันพยายามหนีจากเงาของคุณมาตลอด คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าหายใจแรง ชายไทยหันมามองเธอ สีหน้าเต็มไปด้วยคำถาม และในชั่วขณะนั้นเอง เสียงกระจกแตกก็ดังลั่นจากด้านหลังเวที ต่อจากเรื่องเดิม เสียงกระจกแตกก้องกังวานไปทั่วห้องจัดเลี้ยง เศษแก้วกระเด็นเกลื่อนพื้น แขกหลายคนกรีดร้องและรีบหลบหนี ความโกลาหลปกคลุมบรรยากาศราวกับพายุถาโถม ชายในชุดสูทสีเทายังคงยืนสงบนิ่ง สายตาไม่ละไปจากหญิงม่ายแม้แต่วินาทีเดียว เธอรู้ดีว่าแหวนวงนั้นไม่ใช่ของเธอ น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบจนคนฟังขนลุก หญิงม่ายกำมือแน่นขึ้น ประกายเพชรสะท้อนแสงไฟกลายเป็นลำแสงแปลกตา ชายไทยมองเห็นชัดเจน ว่าในแหวนไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับ แต่มีบางสิ่งซ่อนอยู่ภายใน มันคือกุญแจ หญิงม่ายกระซิบ เสียงของเธอสั่นราวกับแทบกลั้นไม่อยู่ กุญแจที่สามารถเปิดหีบสมบัติของอดีตสามีฉัน และใครก็ตามที่ครอบครอง จะควบคุมอำนาจมหาศาลยิ่งกว่าเงิน แปดสิบ พันล้านดอลลาร์ เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้อง ทุกคนตะลึงจนแทบลืมหายใจ ชายไทยจ้องไปที่แหวนเพชร หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม ในจังหวะเดียวกัน ชายในสูทสีเทายกมือขึ้น สัญญาณบางอย่างถูกส่งออกไป ประตูห้องจัดเลี้ยงปิดลงทันที ล็อกแน่นหนาจนไม่มีใครออกไปได้ แขกหลายคนเริ่มเคาะประตูเสียงดัง หญิงม่ายตัวสั่นสะท้าน เขา เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือเงาที่ฉันพยายามลบมาทั้งชีวิต ชายไทยก้าวเข้าไปข้างหน้า ยกมือบังหญิงม่ายไว้ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็แน่วแน่ในความตั้งใจจะปกป้อง ทันใดนั้นเอง ไฟทั้งห้องดับวูบ ความมืดสนิทเข้าปกคลุม และเสียงกระซิบแปลกประหลาดก็ดังขึ้นรอบตัวทุกคน ChatGPT said ต่อจากเรื่องเดิม ความมืดเข้าครอบงำห้องจัดเลี้ยง จนไม่มีใครมองเห็นสิ่งใด มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักอึ้ง และเสียงกระซิบที่ดังรอบทิศทาง ราวกับมาจากเงามืดทุกมุมห้อง หญิงม่ายทรุดตัวลงกับพื้น มือเธอยังกุมแหวนแน่นจนเส้นเลือดปูด น้ำตาไหลอาบแก้ม ขณะที่เสียงกระซิบเอ่ยคำซ้ำๆ เธอหนีไม่พ้น เธอหนีไม่พ้น ชายไทยหันซ้ายหันขวา เขาพยายามหาต้นเสียง แต่กลับรู้สึกว่ากำแพงทั้งสี่ด้านกำลังบีบเข้ามาใกล้ อากาศหนาวเย็นผิดธรรมชาติ จนลมหายใจทุกคนกลายเป็นไอขาว ทันใดนั้น ไฟสปอตไลท์เพียงดวงเดียวสว่างขึ้นตรงกลางห้อง ส่องไปที่ชายในชุดสูทสีเทา เงาของเขาทอดยาวบิดเบี้ยวบนพื้นหินอ่อน เหมือนเงามีชีวิตที่กำลังเคลื่อนไหวแยกออกจากร่างจริง แขกหลายคนหวีดร้องด้วยความตกใจ บางคนสวดภาวนาเสียงสั่น หญิงม่ายกัดริมฝีปากแน่น ก่อนตะโกนด้วยเสียงที่สั่นเครือ หยุดตามฉัน ฉันคืนทุกอย่างให้แล้ว ชายไทยจับแขนเธอ คืนอะไร คุณปิดบังอะไรจากผม หญิงม่ายหันมามองเขา แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มันไม่ใช่สมบัติไม่ใช่เงิน แต่คือสิ่งที่สามีเก่าของฉันซ่อนเอาไว้ สิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผยออกมา เสียงกระซิบดังชัดเจนขึ้นทันที เปิดมัน เดี๋ยวนี้ ทันใดนั้น แหวนในมือหญิงม่ายก็เปล่งแสงวาบ ความร้อนแผดเผาจนเธอร้องด้วยความเจ็บปวด และเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากความมืด เหมือนบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหล ต่อจากเรื่องเดิม แสงจากแหวนสว่างเจิดจ้า จนทุกคนต้องยกมือบังตา เสียงคำรามต่ำๆสะเทือนพื้นหินอ่อน แก้วไวน์บนโต๊ะสั่นระริกจนล้มแตก หญิงม่ายกรีดร้อง เธอพยายามดึงแหวนออกจากนิ้ว แต่ยิ่งดึง แหวนยิ่งรัดแน่นขึ้น เหมือนมันมีชีวิตของตัวเอง ชายไทยรีบคว้าข้อมือเธอไว้ ปล่อยมันซะ คุณกำลังจะถูกกลืน แต่ทันใดนั้น เงาของชายในชุดสูทสีเทาก็ขยายตัว แตกออกเป็นเส้นดำหนาๆคล้ายเถาวัลย์เลื้อยเข้ามาล้อมรอบทั้งคู่ แขกในห้องกรีดร้องวิ่งหนีชนกันอลหม่าน หญิงม่ายทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากขณะเสียงกระซิบแผ่ก้องไปทั่ว เรียกของเธอคือกุญแจ เปิดมัน เดี๋ยวนี้ ชายไทยกำหมัดแน่น เขาหันไปตะโกนใส่เงามืด พอได้แล ถ้าต้องการก็มาที่ฉันแทน ทันใดนั้น เส้นเงาดำเปลี่ยนทิศทาง พุ่งเข้าหาชายไทยอย่างรุนแรง เขาถูกผลักกระแทกจนล้มลง แสงจากแหวนส่องตรงไปที่ร่างของเขาโดยไม่คาดคิด หญิงม่ายเบิกตากว้าง ไม่นา มันเรียกคุณแล้ว เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงหัวเราะต่ำๆ สั่นสะเทือนราวกับก้องออกมาจากใต้พิภพ เจ้าของใหม่ ถูกเรียกแล้ว ชายไทยรู้สึกถึงความร้อนแผ่ซ่านทั่วร่าง ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออก และในห้วงวินาทีสุดท้ายก่อนสติจะดับวูบเขาเห็นภาพลางๆ เป็นประตูโบราณสลัก ด้วยอักษรที่ไม่รู้จักกำลังรอคอยให้เขาเปิดออก ChatGPT said ต่อจากเรื่องเดิม เสียงหัวเราะต่ำๆยังคงสะท้อนอยู่ในความมืด ชายไทยล้มลงกับพื้น ร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกดึงวิญญาณออกไป แสงจากแหวนค่อยๆแผ่กระจายทั่วห้อง ส่องให้ทุกคนเห็นประตูโบราณกลางอากาศ บานประตูสูงตระหง่านเต็มไปด้วยอักษรลึกลับที่ไม่มีใครอ่านออก แขกหลายคนกรีดร้อง บางคนวิ่งชนกำแพงพยายามหาทางออก แต่ประตูห้องจัดเลี้ยงยังคงถูกปิดล็อกแน่นหนา ความสิ้นหวังเข้าครอบงำทุกสายตา หญิงม่ายคลานเข้าไปหาเขา น้ำตาอาบแก้ม ฉันไม่อยากให้คุณต้องเจอแบบนี้ ฉันแต่งงานกับคุณเพื่อซ่อนตัว แต่แหวนไม่เคยปล่อยฉันไปเลย ชายไทยหอบหายใจหนัก เขามองไปที่หญิงม่ายด้วยสายตาสั่นไหว แสดงว่าคุณ คุณรู้ว่ามันคืออะไรตั้งแต่แรก หญิงม่ายพยักหน้า เสียงสั่นจนแทบขาดใจ ใช่ มันคือคำสาปจากตะวันออกกลาง สมบัติทั้งหมดที่ฉันได้รับไม่ใช่ของฟรี มันคือพันธนาการ และตอนนี้มันเลือกคุณ ทันใดนั้น บานประตูโบราณสั่นสะเทือน เสียงคล้ายโซ่เหล็กที่ถูกกระชากดังลั่น แสงสีแดงฉานสาดออกมาจากรอยแยก พร้อมเสียงกรีดร้องของบางสิ่งที่อยู่ข้างใน เงามืดจากชายในชุดสูทยืดตัวขึ้น สูงจนเกือบแตะเพดานห้อง เขาหัวเราะก้องสะท้อน ในที่สุด ผู้สืบทอดก็มาถึงแล้ว ทุกคนในห้องจ้องชายไทยที่ค่อยๆถูกยกขึ้นจากพื้น ร่างเขาลอยกลางอากาศ แสงจากแหวนห่อหุ้มทั้งตัว และเสียงหัวใจของเขาเต้นดังจนกลบทุกเสียงรอบข้าง ต่อจากเรื่องเดิม ร่างของชายไทยลอยกลางอากาศ ดวงตาเขาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เส้นเลือดที่แขนขาเปล่งแสงแดงสว่าง เหมือนพลังบางอย่างพยายามไหลเข้ามาครอบงำ หญิงม่ายร้องตะโกนทั้งน้ำตา อย่าปล่อยให้มันครอบงำคุณ คุณยังมีทางเลือก แต่เสียงกระซิบที่มาจากเงามืดกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ยอมรับ แล้วเจ้าจะได้ทุกสิ่ง อำนาจ ทรัพย์สมบัติ ชีวิตอมตะ ชายไทยกัดฟันแน่น ภาพในหัวเขาเต็มไปด้วยความทรมาน แสงแดงรอบตัวร้อนจนผิวแทบไหม้ แต่ลึกๆเขายังเห็นใบหน้าของหญิงม่ายแววตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและการวิงวอน ทันใดนั้นเขาตะโกนสุดเสียง ไม่ ฉันจะไม่เป็นหุ่นเชิดของใครทั้งนั้น เสียงคำรามสถานไปทั่วห้อง ร่างของเขากระตุกอย่างรุนแรง ก่อนที่เขาจะเอื้อมมือคว้าแหวนบนมือหญิงม่ายแล้วบิดมันจนแตกเป็นเสียงเล็กๆ ทันทีที่แหวนแตก แสงสีแดงที่ห่อหุ้มร่างเขาก็ระเบิดออก พลังมหาศาลปะทุจนทุกคนในห้องถูกซัดกระเด็น เงามืดของชายชุดสูทกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะสลายหายไปในอากาศเหมือนควัน บานประตูโบราณที่ลอยกลางอากาศสั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงโซ่เหล็กขาดดังเปรี้ยง จากนั้น บานประตูก็พังทลายหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน ชายไทยร่วงลงสู่พื้น ร่างกายอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้ หญิงม่ายรีบประคองเขาไว้ เธอสะอื้นพร้อมกระซิบเบาๆ คุณ คุณเลือกทำลายทุกสิ่งแทนที่จะครอบครองมัน เขาหอบหายใจ ยิ้มจางๆแม้ร่างกายเจ็บปวด บางครั้ง การปกป้องใครสักคน มีค่ามากกว่าอำนาจทั้งโลก ChatGPT said ต่อจากเรื่องเดิม เสียงลมหายใจหอบของชายไทยสะท้อนก้องในห้องที่เงียบงัน แขกที่เหลือมองเขาด้วยแววตาตกตะลึง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทุกคนเหมือนยังติดอยู่ในเงามืดแห่งความหวาดกลัว หญิงม่ายยังคงประคองเขาไว้แน่น มือเธอสั่นเทา คุณไม่รู้หรอกว่า การทำลายแหวนอาจไม่ใช่จุดจบ ชายไทยเงยหน้าขึ้น เหงื่อไหลอาบแก้มแต่ในดวงตายังเต็มไปด้วยแรงฮึด อย่างน้อยมันก็หายไปแล้ว ใช่ไหม เธอส่ายหน้าช้าๆแต่ชัดเจน ไม่ แหวนเป็นเพียงกุญแจดอกหนึ่งเท่านั้น ยังมีกุญแจอีกหกดอกที่กระจายอยู่ทั่วโลก และสิ่งที่อยู่หลังประตูนั่น มันเพิ่งแค่เริ่มตื่น ทันใดนั้น พื้นห้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง แม้แหวนแตกสลายแต่รอยร้าวเล็กๆ ยังคงส่องแสงแดงจากใต้พื้น เสียงกระซิบกลับมา คราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม เจ้าหนีไม่พ้น เราจะกลับมา แขกหลายคนรีบวิ่งหนีออกไปทันทีที่ประตูใหญ่ของห้องจัดเลี้ยงเปิดออกเอง เหลือเพียงหญิงม่ายกับชายไทยที่ยังจ้องรอยร้าวบนพื้น ลมหายใจทั้งคู่หนักหน่วง เหมือนรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ ยังไม่จบ ชายไทยกำมือแน่น สายตาเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เป็นแววตาของคนที่ถูกบังคับให้ยืนอยู่ท่ามกลางโชคชะตา ถ้ายังมีกุญแจอีกหกดอก งั้นผมคงต้องหามันให้เจอก่อนที่พวกมันจะได้มันไป หญิงม่ายมองเขา ใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนปนโล่งใจ เธอรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ ชีวิตของเธอและเขาไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว ต่อจากเรื่องเดิม คืนวันนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้า เสียงไซเรนตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดังระงมรอบโรงแรมหรู แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องจัดเลี้ยงได้เลย ทุกกล้องวงจรปิดดับไปพร้อมกันในนาทีที่ประตูโบราณปรากฏ ชายไทยนั่งอยู่ในรถลีมูซีนเก่าๆ หญิงม่ายนั่งเคียงข้างเขา เธอเงียบ แต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความกลัว เหมือนรู้ว่าพายุลูกใหม่กำลังใกล้เข้ามา เล่าให้ผมฟังทั้งหมด ชายไทยพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น หญิงม่ายถอนหายใจลึก เมื่อหลายร้อยปีก่อนมีกลุ่มโบราณที่ปกป้องกุญแจทั้งเจ็ด พวกเขาเชื่อว่ากุญแจเหล่านี้สามารถเปิดประตูสู่สิ่งที่ไม่ควรตื่นขึ้นมา แต่กาลเวลาทำให้กุญแจตกไปอยู่ในมือของตระกูลมหาเศรษฐี และฉัน คือผู้สืบทอดหนึ่งในนั้น เธอหันไปมองเขา การแต่งงานกับคุณ คือความพยายามสุดท้ายของฉันที่จะซ่อนกุญแจออกนี้ แต่ตอนนี้มันแตกสลายและพลังของมันเลือกคุณแทน ชายไทยกำหมัดแน่น สายตาเหม่อมองไปนอกหน้าต่างที่ถนนมืดสนิท นั่นก็หมายความว่า ไม่ว่าผมจะเลือกหรือไม่ ตอนนี้ผมก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แล้ว ทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์เก่าของหญิงม่ายดังขึ้น หน้าจอสว่างเป็นตัวเลขไม่คุ้นตา เธอกดรับสายด้วยมือที่สั่น และทันทีที่เสียงปลายสายดังออกมา บรรยากาศในรถก็เย็นวาบลงอย่างน่าขนลุก พวกเรารู้แล้วว่าใครถือครองพลังดอกแรก เตรียมตัวไว้เถอะ กุญแจอีกหกดอกกำลังตื่นขึ้นเช่นกัน หญิงม่ายหันมามองชายไทยด้วยสายตาแข็งกร้าว เราไม่มีเวลาแล้ว การล่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆ ต่อจากเรื่องเดิม เสียงสายโทรศัพท์ดับลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบกดดันในรถลีมูซีนเก่าๆ ชายไทยหันไปมองหญิงม่าย แววตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลปนมุ่งมั่น กุญแจดอกที่สองอยู่ที่ไหน เขาถามเสียงต่ำ หญิงม่ายสูดหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยคำที่ฟังแล้วทำให้เลือดในกายเย็นวาบ เชียงใหม่ ประเทศไทย หัวใจชายไทยกระตุกแรง บ้านเกิดของเขาเอง สถานที่ที่เขาคิดว่าจะปลอดภัยที่สุด กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเกมอันตราย เธออธิบายต่อ มันถูกซ่อนอยู่ในวัดเก่าแก่บนยอดเขา วัดที่ไม่มีปรากฏบนแผนที่ท่องเที่ยว และถูกปิดตามานานนับร้อยปี กุญแจออกนี้ เป็นที่รู้จักในตำนานว่าดวงเนตรนาคิน ทันใดนั้น รถทั้งคันสั่นสะเทือนรุนแรง เสียงกระจกแตกดังขึ้น เงามืดพุ่งเข้ามาจากถนนด้านหลัง ชายไทยคว้าแขนหญิงม่าย ก้มหัวลง กระจกด้านหลังแตกกระจาย บางสิ่งที่เหมือนกรงเล็บ ยื่นเข้ามาข้างในรถ พร้อมเสียงกรีดร้องต่ำๆที่ไม่ใช่มนุษย์ หญิงม่ายตะโกน พวกมันเจอเราแล้ว คนขับรถเหยียบคันเร่งเต็มแรง ไฟถนนด้านนอกพุ่งถอยหลังอย่างรวดเร็ว แต่เงามืดนั้นยังตามมาไม่หยุดเกาะรถไว้ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของความมืดรอบตัว ชายไทยจ้องไปที่เงาด้วยความกล้า ในใจเขารู้เพียงอย่างเดียว นี่ไม่ใช่เพียงการเดินทางตามหากุญแจ แต่คือการเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ ต่อจากเรื่องเดิม รถลีมูซีนเก่าพุ่งทะยานไปบนถนนมืดสนิท ไฟหน้าส่องแสงเป็นเส้นยาวท่ามกลางเงาไม้สองข้างทาง แต่ความมืดด้านหลังกลับเหมือนมีชีวิต มันไล่ตามมาด้วยความเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ทุกคนจะจินตนาการได้ เสียงโลหะขูดกับหลังคารถดังเสียดหู กรงเล็บดำทะมึนลากยาวจนประกายไฟกระจาย หญิงม่ายกรีดร้องขณะที่พยายามกดตัวชายไทยให้นั่งต่ำลง อย่ามองตาพวกมัน เธอร้องลั่น ใครก็ตามที่สบตา จะไม่เหลือตัวตนของตัวเอง แต่สายตาชายไทยกลับจับจ้องไปที่เงา หัวใจเต้นแรงราวกับถูกดึงดูดให้จ้องลึกลงไป ในความมืดนั้นเขามองเห็นแววตาสีแดงสว่าง คู่หนึ่ง สองคู่ แล้วก็นับไม่ถ้วน เหมือนฝูงสัตว์ร้ายกำลังโอบล้อมรถเอาไว้ รถสะบัดซ้ายทีขวาที เสียงยางเสียดกับถนนดังเอียด แต่ไม่ว่าคนขับจะเร่งแค่ไหนเงามืดเหล่านั้นยังเกาะอยู่รอบคันไม่ห่าง ทันใดนั้น เสียงกระจกข้างแตกดังเพลง กรงเล็บยาวทะลุเข้ามาเกือบจะข่วนถึงใบหน้าชายไทย เขาเอี้ยวตัวหลบอย่างฉิวเฉียด เลือดซึมออกจากข้างแก้ม ร้อนวาบจนเขาแทบหมดสติ หญิงม่ายคว้าของบางอย่างจากกระเป๋าหนังเล็กๆ เป็นยันโบราณที่ส่องแสงอ่อนๆ เธอกดมันไปที่กระจกด้านข้าง ทันทีนั้นเงามืดกรีดร้องเหมือนถูกเผา มันหดมือกลับ และถอยออกไปเล็กน้อย ชายไทยหอบหายใจหนัก เหงื่อไหลชุ่มทั้งใบหน้า เขารู้สึกได้ทันทีว่า นี่คือแค่การทดสอบเล็กน้อย สิ่งที่รอเขาอยู่ในเชียงใหม่ จะยิ่งมืดมนและโหดร้ายกว่านี้หลายเท่า ต่อจากเรื่องเดิม หลังจากคืนไล่ล่าที่เต็มไปด้วยเงามืด รถลีมูซีนคันเก่าก็แล่นเข้าสู่เส้นทางเหนือ หมอกยามเช้าลอยคลอเคลียไปตามไหล่เขา และกลบทุกสิ่งรอบตัวจนแทบมองไม่เห็นถนนข้างหน้า ชายไทยนั่งเงียบ แผลที่แก้มยังสดใหม่ แต่ในใจกลับแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิม หญิงม่ายหันมามองเขา ที่เชียงใหม่ จะไม่เหมือนที่อื่น เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจน ไม่นานรถก็จอดที่ตีนเขาสูงชัน เบื้องบนมีเส้นทางหินแคบๆคดเคี้ยวเหมือนงูเลื้อย และปลายยอดซึ่งถูกปกคลุมด้วยหมอกขาว คือวัดที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ เมื่อทั้งคู่ก้าวลงจากรถ เสียงกระดิ่งเล็กๆ ดังขึ้นจากบนภูเขา ไม่ใช่เสียงที่ควรดังในเช้าอันสงบ แต่เป็นเสียงแหบแห้งเหมือนลมที่ผ่านกระดูกเก่า หญิงม่ายหันมาสบตาเขา นี่แหละ วัดแห่งดวงเนตรนาคิน ทันใดนั้น สายลมแรงพัดวูบทำให้หมอกแหวกออกชั่วขณะ เผยให้เห็นเงาตะคุ่มของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ เจดีย์สีดำแตกพรุนราวกับถูกสาป และประตูไม้สูงที่ปิดตายด้วยโซ่สนิมหนา ชายไทยรู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เหมือนบางสิ่งจากในวัดกำลังจ้องมองออกมา ไม่ใช่ด้วยตา แต่ด้วยพลังที่บีบอัดจนแทบหายใจไม่ออก หญิงม่ายกกระซิบ เราต้องเข้าไป ก่อนที่คนอื่นจะมาถึงก่อนเรา เขาก้าวไปข้างหน้า เท้ากระทบหินทีละก้าว แต่ทุกก้าวกลับหนักเหมือนถูกดึงด้วยแรงลึกลับ และที่ยอดบันไดนั้น เขาสาบานได้ว่าเห็นเงาร่างคล้ายพระพุทธรูปนั่งอยู่ แต่ดวงตากลับสว่างวาบราวกับมีชีวิต ChatGPT said ต่อจากเรื่องเดิม บันไดหินที่ทอดยาวขึ้นสู่ประตูวัดช่างเงียบงัน แต่ทุกย่างก้าวกลับดังก้องในหัวชายไทย เหมือนมีใครสักคนคอยนับก้าวไปพร้อมกับเขา เมื่อมาถึงเบื้องหน้าประตูไม้เก่า กลิ่นอับชื้นและสนิมจากโซ่หนาลอยเข้าจมูก โซ่ถูกพันแน่นเหมือนมีใครตั้งใจปิดตายมาหลายร้อยปี หญิงม่ายเอื้อมมือแตะยันต์โบราณอีกครั้ง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว เป็นภาษาที่ชายไทยไม่เคยได้ยินแต่กลับเข้าใจได้เอง ใครกำลังปลุกสิ่งที่หลับไหล ทันใดนั้นโซ่สนิมเริ่มสั่น ดังกึก กึก กึก แล้วหลุดออกมาทีละเส้นราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นดึงออกไป ประตูไม้เปิดออกช้าๆ ภายในมืดสนิทราวกับเป็นโพรงที่ไร้กาลเวลา ลมเย็นวาบพัดออกมาปะทะหน้าทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ชายไทยก้าวเข้าไปก่อน เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนอยู่ในความว่างเปล่า จากนั้น แสงไฟตะเกียงโบราณสองข้างผนังก็ติดขึ้นเองทีละดวง เผยให้เห็นทางเดินยาว ลึกเข้าไปด้านใน บนผนังเต็มไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังสีหม่น เป็นรูปนาคเลื้อยพันรอบดวงตาขนาดใหญ่ และร่างคนจำนวนมากที่เหมือนกำลังกราบไหว้สิ่งนั้น นี่คือคำเตือนหญิงม่ายพูดเสียงแผ่ว ใครก็ตามที่แสวงหาดวงเนตรนาคิน ต้องยอมสละบางสิ่ง ที่รักที่สุด หัวใจชายไทยเต้นแรง ในความมืดเบื้องหน้าเขามองเห็นแสงสว่างเล็กๆคล้ายอัญมณี และรู้ทันทีว่านั่นคือจุดหมาย แต่ยังไม่ทันได้ก้าวต่อ พื้นเบื้องล่างก็สั่นสะเทือน เสียงแตกของหินดังครืนนน ทางเดินทั้งสายค่อยๆยุบตัวลง พร้อมเงาดำมือมาที่โผล่จากใต้พื้น ดวงตาสีเขียวมรกตสองข้างจ้องมองตรงมาอย่างเย็นเยียบ ต่อจากเรื่องเดิม เงามืดมหึมาโผล่ขึ้นจากรอยแตกใต้พื้น เสียงหินกระเด็นดังสะท้อนก้องไปทั่วโถง ลำตัวที่ยาวใหญ่เลื้อยพันรอบเสาหินโบราณ เกล็ดสีดำสนิทสะท้อนกับแสงตะเกียงเป็นประกายเย็นเยียบ ชายไทยยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ดวงตาสีมรกตของนาคคู่นั้นกวาดมองเขาอย่างช้าๆ ทุกครั้งที่มันกระพริบตา อากาศรอบตัวกลับหนักขึ้น เหมือนแรงกดทับที่ทำให้หายใจไม่ออก หญิงม่ายยกยันในมือขึ้นสูง แสงจากยันส่องเป็นวงกลมป้องกันทั้งสองคนไว้ แต่นาคกลับหัวเราะเสียงต่ำ เสียงนั้นก้องสะเทือนราวกับมาจากใต้ดินพันชั้น มนุษย์ผู้โลภ คิดว่าของสิ่งนี้จะยอมให้ใครครอบครองง่ายๆหรือ ชายไทยตัวสั่น แต่ภายในใจกลับเกิดความรู้สึกแปลก เหมือนเขารู้จักเสียงนั้นมานานแสนนาน เหมือนมันพูดกับบางสิ่งในวิญญาณของเขาเอง ทันใดนั้น นาคแผ่พลังมหาศาลออกมา แสงตะเกียงทุกดวงดับพรึบ เหลือเพียงแสงสีเขียวจากดวงตาอสูรที่ลอยอยู่กลางความมืด หญิงม่ายรีบคว้าแขนชายไทย อย่าฟังเสียงมัน ถ้าเธอเผลอใจ เธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิหารนี้ตลอดกาล แต่สายตาของชายไทยกลับถูกตรึงไว้ เขาได้ยินเสียงกระซิบในหัวชัดเจน เจ้า คือผู้สืบสายเลือด เจ้ามีสิทธิ์ในดวงเนตรนี้ยิ่งกว่านางเสียอีก ต่อจากเรื่องเดิม เสียงกระซิบยังดังก้องในหัวชายไทย ลึก หนัก และเย็นเยียบราวกับควันพิษ หญิงม่ายเขย่าแขนเขาแรงๆ อย่าฟัง เธอไม่รู้หรอกว่ามันกำลังเล่นอะไรอยู่ แต่หัวใจเขากลับสั่นไหว ความทรงจำบางอย่างที่ถูกฝังลึกค่อยๆโผล่ขึ้นมา ภาพวัยเด็กเลือนราง คืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก เขาเคยเห็นเงายาวเลื้อยผ่านใต้ถุนบ้าน และตาของมัน คือสีมรกตแบบเดียวกัน ไม่ เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำเหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลัง นาคค่อยๆลดหัวลงมาใกล้ ดวงตาทั้งสองทอประกาย ส่องตรงเข้าสู่ดวงตาของชายไทย เจ้าคือสายเลือดที่ถูกลืม ผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเรา หญิงม่ายหน้าถอดสี ไม่ นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องตามหาวงเนตรนาคิน เพราะมันต้องการคนอย่างเขา ไม่ใช่ฉัน ชายไทยหายใจแรง ทุกเสียงรอบตัวเหมือนหายไป เหลือเพียงหัวใจที่เต้นดังตึก ตึก ตึก เขารู้ว่าถ้าก้าวไปอีกเพียงก้าวเดียว ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือของเขาค่อยๆยื่นออกไป แสงสีเขียวเข้มจากดวงเนตรส่องพุ่งตรงมา บีบอัดจนความมืดรอบตัวแตกกระจาย และในวินาทีนั้นเอง พื้นทั้งโถงสั่นสะเทือนรุนแรง เสียงแตกหักดังครืนน เหมือนทั้งวิหารกำลังตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ตอนจบของเรื่อง เสียงสวดโบราณก้องสะท้อนทั่ววิหาร ผนังเขาวงกตบิดตัวราวกับสิ่งมีชีวิต ชายไทยยืนอยู่ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก หญิงม่ายยังจับมือเขาแน่น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวปนวิงวอน เรียกเธอ แต่เรียกด้วยหัวใจของเธอเอง ไม่ใช่ด้วยเสียงกระซิบของมัน ดวงตาสีมรกตของนาคฉายแสงแรงขึ้น เสียงคำรามสะเทือนราวกับจะฉีกทุกสิ่งออกจากกัน เจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อย่าปฏิเสธสายเลือดของตน ชายไทยสูดลมหายใจลึก สายตาเขาเปลี่ยนจากความสับสนเป็นเด็ดเดี่ยว เขายกมือขึ้นแตะยันต์ที่หญิงม่ายถือไว้ และพูดช้าช้าชัดชัดๆข้าจะไม่เป็นทาสของพลัง ข้ายังอยากเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์รู้จักรักและเสียสละ ทันใดนั้น ยันสว่างเจิดจ้าราวกับแสงอาทิตย์ เสียงสวดโบราณหยุดลงในชั่วพริบตา ผนังเขาวงกตเริ่มแตกกระจายทีละชั้น จนทุกอย่างถล่มลงมา ร่างของนาคส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน แสงสีเขียวมรกตสาดกระจายทั่วโถง ก่อนจะถูกดูดกลับสู่ดวงเนตรและดับลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อฝุ่นควันจางลง ทั้งคู่ยืนอยู่บนลานหินกลางป่า วิหารที่ยิ่งใหญ่ได้หายไป เหลือเพียงเศษหินเก่าๆกระจัดกระจาย หญิงม่ายหันมามองเขา ในดวงตาของเธอมีทั้งความโล่งใจและเศร้า เธอเลือกแล้ว และการเลือกนั้นได้ช่วยเราทั้งคู่ ชายไทยยกตาขึ้นมองท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงรุ่งอรุณ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบ แม้ความลับของสายเลือดจะยังคงอยู่ แต่เขาได้พิสูจน์แล้วว่า ชะตาชีวิต อยู่ในมือของเขาเอง เรื่องราวปิดฉากลงด้วยความเงียบสงบ แต่ในสายลมที่พัดผ่านเบาๆ เสียงกระซิบแผ่วไกลยังดังว่า สายเลือดของเจ้ายังไม่สิ้นสุด